สวัสดีค่ะอุ้ยหน้ากลมอุ๊ยปิดห้องไม่สนิท <laughs> แป๊บหนึ่ง ปิดห้องตัวเองไม่สนิทนะคะ นี่ไม่เคยพร้อมอะไรในการทำคลิปนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะ ถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็เลยมาทำคลิปนะคะ นัทจะให้ดูอะไร วันนี้นัทมากินมาม่า แต่ว่ามันเป็นมาม่าของไต้หวันนะคะ ครั้งแรก ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยมากแค่ไหน แต่สิ่งที่รัฐทำเนี่ยรัฐจะให้ทุกคนดูนะคะ ก็คิดว่าพอจะเผ็ดนิดๆแหละ แต่รัฐกลัวไม่เผ็ดมากแล้วก็จะใส่พริกป่นลงไปนะคะ แต่ขอชิมก่อนเนาะ ยังไม่ได้ชิมเหมือนกันนะคะ อันนี้นะรัฐก็มีปูอัดนะคะ เดี๋ยวรัฐให้ดูว่ามีอะไรบ้างดีกว่า ลองดูแบบนี้ มันไม่ค่อยจะเห็น เห็นหน้ารัฐไปก็เท่านั้นนะ นี่ อันนี้นะคะ นี่จะให้ดูอย่างนี้เนาะ <laughs> นี่ก็มีปูอัดนะคะ นี่ปูอัดเป็นแบบนี้เลย นี่ปูอัด แล้วก็ใส่ผักชีปลูกเองภูมิใจนะ ไปเก็บมา อันนี้เป็นปลานะคะ อันนี้เป็นเหมือนลูกชิ้นปลาเนาะ แล้วนี่ก็มีไข่นะคะ แล้วใส่ไข่ไป2ฟอง กินคนเดียวด้วยนะ จะหมดไหม เรามาลุ้นกัน แต่คิดว่าคงไม่หมดอีกตามเคยนะ นิสัยรัฐ <laughs> โอเค มาค่ะ มากินกันนี่ ลองชิมดูก่อนนะคะ อืดแล้วแหละ <laughs> มัวแต่จะทำคลิปนะ ก็เลยอืดนะ ใส่น้ำไปนิดเดียวนะคะ เป็นมาม่าของไต้หวัน คือรัฐเป็นคนไม่ชอบน้ำเยอะๆเนาะ รัฐก็ขอเป็นน้ำไม่เยอะนะ อันนี้ไข่2ฟองนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบน่ากินมากอะค่ะ เรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไงรสชาติ ถ้าไม่เผ็ด รัฐก็จะใส่พริกป่นนะคะ ก็นิดนึง เผ็ดนิดนึงอะค่ะ สำหรับคนญี่ปุ่นนี่คงจะเผ็ดแหละ แต่รัฐว่าไม่เผ็ดนะ รัฐจะใส่พริกป่น หอมผักชี มาชิมอันนี้กัน คนไม่ได้นะ อันนี้ชิ้นใหญ่มาก อันนี้เป็น ปูอัด ปูอัดแบบชิ้นใหญ่นะคะ อร่อย ขอใส่พริกนิดนึง โอ้ย แต่ว่าน้ำแห้งนะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งป่ะ <laughs> เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งบ้านเรา นี่นะคะ นี่ควันขึ้นนะ ยังร้อนอยู่นะ แล้วไข่อยู่ไหน นี่ ไข่น่ากินมาก นะคะ เอาไข่ให้ทุกคนดู แตกลูกนึงแตกไปแล้ว โอเค มา นี่แตกนะคะ แล้วก็นี่ไข่นะคะ สีเหลืองๆนี่ไข่นะ แซ่บ นึกเมนูอะไรไม่ออก ลูกชิ้นปลาบ้านเราอะ จริงๆรัฐมีอยู่ในตู้เย็นนะ แต่ว่า <laughs> มันแข็งไงเราก็เลยไปซื้อลูกชิ้นปลาญี่ปุ่นมานะคะ ไม่อร่อยเท่าของเราหรอก เขามีรสชาติอยู่แล้ว ก็คือออกเค็มๆนิดนึง ถ้าญี่ปุ่นจะเรียกคามาโบโกะนะคะ แล้ว มีพี่ เดี๋ยวนะ มีน้องมั้ง เขาถามว่ารัฐใช้ครีมอะไรหน้าเนียนจัง รัฐใช้แอปนะคะ <laughs> รัฐบอกเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะ รัฐก็ใช้แอปช่วยนะคะ หน้าจริงๆรัฐอะถามว่าเนียนไหม ไม่ได้เนียนมากมายอะไรนะทุกคนนะ หน้าจริงๆก็มีฝ้า มีกระ มีอะไรนะคะ ไม่ได้สวยเลย ตัวจริงขี้เหร่นะคะ ขี้เหร่มาก กล้องนี่แบบแอป 1,000,000% นะคะ เดี๋ยวรัฐเอาให้ดูนะว่าใช้ครีมยี่ห้ออะไร ของเขาจะขายออกไหมเนี่ย อร่อย อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรามาคุยเรื่องวิธีรักษาหน้ากันด้วยนะ กินไปคุยไปได้นะคะ ก็คือว่ารัฐอยากจะเป็นคนมาร์กหน้าทุกวัน แล้วก็ ครีมที่รัฐใช้ใช้ทุกวัน เช้าเย็น และเป็นคนอบไอน้ำหน้านะคะ ก็คือพ่นควันนะคะ หน้าหนาวนี่จำเป็นมาก เพราะว่ารัฐเป็นภูมิแพ้ และเป็นคนผิวแห้งนะคะ จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าคนผิวมัน ก็ไม่จำเป็นก็ได้ แล้วก็จะมี ว่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวรัฐนึกแป๊บนึงนะคะ อะไรนะที่เขาพูด น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น รัฐใช้ตลอดนะคะ เราใช้ตลอด น้ำนะคะ เดี๋ยวนิดนึง <laughs> คือ ต้องทำบ้านนะคะ เพราะเพื่อนจะมาเนาะ ก็เก็บแอบนิดนึง เมื่อวาน <laughs> เผ็ด ใส่พริกไปแบบ เผ็ดเหมือนกันแฮะ <laughs> ปากเริ่มแบบ แสบๆไปนะ นี่ผักชีรัด ก็มีหนัง คอหมูยังอยู่นะ รัดนึ่งคอหมูเมื่อวานเนี่ย 2 คอ เอ้ย ไม่ใช่คอหมูดิ หูหมู ก็แซ่บไปนะคะ ก็ยังไม่หมดนะ ก็ยังอยู่ตรงหน้า <laughs> คือกินอะไรไม่เคยหมดนะคะ แต่สตรอเบอรี่หมดไปแล้ว เดี๋ยวเราทานแป๊บหนึ่งนะ เราจะมาบอก เอาที่มาให้ดูว่าเราใช้ของอะไรนะคะ บ้านเรามีขายหรือเปล่า ไม่รู้น่าจะมีนะ คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเห็นอยู่ที่โซนเซ็นทรัล ถ้าเราจำไม่ผิดนะ มันจะมีคล้ายๆกันนะคะ มันเป็นน้ำ มันเป็นโลชั่น แล้วไม่ได้ใช้น้ำนมเลยนะ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้ครีมน้ำนมนะ ถ้าเจอตัวจริงรักอย่าตกใจกันนะ อันนี้ก็คือตัวปลอมนะคะ ตัวจริงขี้เหร่อะ <coughs> ขี้เหร่ภาษาไทยนะ อืม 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 ใช่ เนี่ย แต่ถ้าเลือกอันนี้นะ แล้วใส่มา2ชิ้นเลยนะ แล้วก็อันนี้ เพราะว่าอันนี้อร่อยกว่า อันนี้มันจะแบบ เด็กคงชอบเนาะ ปูอัด มันก็ทำมาจากปลานะคะ เขาเรียกปูอัด รัฐก็งงนะ ทำไมถึงเรียกปูอัดวะ <chuckles> เพราะเนื้อปูทำแบบนี้คงจะแพงมาก มีไข่อ่ะ ว้าย นี่ ไข่แตก ไข่แตกอะ ทำไงอะ หมดไหม โอ้โห มีลูกชิ้นแถม อุ้ย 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 อร่อย เราเอาเส้นไป พันกับไข่ นี่ <chuckles> ขอโทษนะคะ คนที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะ รัดอ้วนขึ้น และไม่ได้ไปไหนเลย <chuckles> หน้าหนาว อ้วนด้วย หน้ากลมนะคะ แล้วอีกหน่อยเดี๋ยวเป็นภูมิแพ้หนักกว่านี้อีกนะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นรัด เท่าไหร่นะ อาจจะทำคลิปนะคะ อาจจะไม่ได้ค่อยไลฟ์สด เพราะว่า พอเป็นภูมิแพ้ปุ๊บอะ อาการมันออกนะ แล้วก็จามบ้างอะไรบ้างเงี้ย เดี๋ยวรัฐ ขอเลิกกินแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวรัฐเอามาให้ดูนะคะ ว่ารัฐใช้อะไรเกี่ยวกับหน้ารัฐเนาะ เพราะมีน้องเขาถามมา แป๊บนึงนะคะ ต่อค่ะ ราแมงก็ไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ที่รัฐจะบอกเลย ที่รัฐใช้ทุกวันนะคะ เมื่อก่อนมันเป็นขวดเล็ก อันนี้รัฐสั่งแบบกดมาเลย นี่ค่ะ อารูเชีย นะคะ มันเป็นโลชั่นนะคะ มันเป็นโลชั่น แล้วมันจะขายเฉพาะในญี่ปุ่นหรือเปล่าแล้วไม่รู้นะคะ ชื่อบริษัทอารูเชีย เนี่ยค่ะ อารูเชียนะคะ มันอ่านว่าอารูเชียนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเขียนอารูเชียใช่ไหม ใช่ นี่นะคะ ยี่ห้อนี้เลย ลองนะคะ สแคปไว้แล้วลองไปค้นหาในเน็ตเผื่อจะมีขายนะ นี่นะคะ มันเป็นทองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทองเลย นี่เป็นแบบนี้ อันนี้รัฐใช้ทาหน้านะคะ เช้าเย็นโลชั่นนะ แต่รัฐไม่ได้ใช้ครีมน้ำนมนะคะ พยายามนะ มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก ถ้าเกิดตอนเช้านะคะ อย่าใช้ครีมน้ำนม เพราะว่าพอครีมน้ำนมมันไปสัมผัสแดด มันจะทำให้กลับว่าหน้าเราจะดีขึ้นกลับเป็นฝ้านะ แล้วกลางวันนะคะพยายามใช้โลชั่น ให้เวลาก่อนที่จะ ออกแดดหมายถึงแบบก่อนที่จะแต่งหน้าเราก็ต้องทาโลชั่นเนาะแล้วกลางคืนน่ะโลชั่นน้ำนมโอเคค่ะกลางคืนใช้2ตัวได้แต่รัฐไม่ได้ใช้น้ำนมเลยนะเนี่ยตัวนี้นะคะที่รัฐใช้เป็นประจำนะน้องเขาถามมาเคล็ดลับหน้าเนียนของพี่รัฐไม่รู้ว่าเนียนจริงหรือเปล่าจริงๆอาจจะไม่ได้เนียนก็ได้มันอยู่ที่กล้องนะ <laughs> กล้องเขาดีแล้วนี่นะคะมาร์กหน้า อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะแต่ว่าอันนี้คือมาร์กหน้าที่รัฐใช้ทุกวันนี้นะคะมันจะมาถึงช่วงนี้ก็เลยแบบทำให้ผิวตรงนี้กับตรงเนี้ยมันพอจะ balance กันโดยที่เราไม่ต้องใช้แป้งลงนึกออกไหมคะนั่นแหละแล้วหน้าหนาวเนี่ยมันใส่เสื้อแบบนี้อยู่แล้วนะปิดมาถึงนี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่รัฐก็จะมาร์กแบบนี้นะคะนี่ รัฐใช้ตัวนี้ช่วยนะคะมาร์กทุกวันเลยนะรัฐไม่มีวันหยุดนะคะถึงง่วงขนาดไหนรัฐก็มาร์กนะทุกคนนะนี่คือตัวมาร์กและตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ coconut oil นะคะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมากอันนี้เลือกแล้วแต่นะคะทำไมมันถึงเป็นสีขาวอย่างนี้ อยากจะบอกว่าไปหาบ้านเรายังไงก็ไม่เจอนะคะเพราะว่ามันเป็นไขค่ะที่นี่มันอากาศเย็นอากาศหนาวนะคะบ้านเรายี่ห้ออะไรก็ใช้ได้เหมือนกันเหมือนที่พี่ฝ้ายลงไว้เนาะก็นั่นแหละ รัฐก็บอกพี่ฝ้ายมันไม่มีนะแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นไขถ้าคุณเอาไปแช่ในตู้เย็นเป็นแน่นอนค่ะเป็นแบบนี้แต่จริงๆไม่ต้องทำให้เป็นแบบนี้นะให้มันเป็นไขจะดื่มก็ได้แล้วใส่กาแฟทานนะคะแล้วใส่กาแฟดื่มทุกวันนะกาแฟดำแล้วใส่วันละช้อนนะคะแต่รัฐดื่ม2แก้วแล้วก็จะใส่ไป2ช้อนนะทุกคนนะนี่ช้อนอย่างนี้แล้วใส่ช้อนขนาดนี้นะคะแล้วก็จะตักไป ก็จะมีกาแฟนี่คือถ้วยกาแฟรัฐ แล้ว อันนี้ก็คือได้หมดเลยทาหน้ารัฐนะรัฐใช้นะคะเอามาลบเครื่องสำอางที่รัฐแต่งหน้าอยู่นะตอนเนี้ยรัฐก็ใช้นี่ลบ ก็คือเอามาล้างหน้าค่ะล้างแล้วก็ขัดไปสำหรับคนหน้ามันทำได้ไหมทำได้ค่ะพอทำเสร็จใช่ไหมคะคุณก็ไปล้างน้ำบ้านเรามันก็บอกขอให้เป็นน้ำอุ่นได้ไหมอะคือเอาน้ำอุ่นล้างเพื่อมันจะได้ออกหมดเสร็จแล้วก็จะมีผ้าค่ะผ้าขนหนูอะแล้วก็มาแปะ เอามาแบบไปชุบน้ำอุ่นนะคะเอามาแปะเขาแบบโปะเขาก็ได้ค่ะถ้าไม่มีที่ทำควันอะเหมือนของรัฐอะที่มันเป็นควันพ่นอะเอาผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นนะคะหรือน้ำร้อนๆก็ได้ถ้ามือคุณเข้าไปได้อย่างเงี้ยก็ชุบแล้วก็มาแปะ เพื่อล้างความมันของมันออกไปแล้วก็เอามาแปะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอนั่นเสร็จก็คือแบบเช็ดนะคะเช็ดเช็ดเช็ดคืออย่าใช้แรงนะคะบอกเลยว่าการที่เรามาร์คคือทำอะไรกับหน้าก็แล้วแต่อย่าลงแรงเยอะนะทุกคนนะเพราะผิวหน้าเป็นผิวที่นุ่มเป็นผิวที่บางที่สุดในตัวเราคือผิวหน้านะคะผิวหน้าเป็นผิวที่ละเอียดแล้วก็บางมาก ไม่ว่าจะลงครีมลงอะไรก็แล้วแต่คือเบามือที่สุดในการนวดการคึงการอะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นแหละลองนะคะลองใครที่อยากรู้นะลองทำดูนะคะรัฐว่าได้ผลแล้วที่แบบเป็นผิวมันที่แบบเป็นรูขุมแบบอะไรอะสิวเซียนอะไรเงี้ยก็ขัดได้นะคะถึงหน้ามันก็ทำได้นะแต่ทำเสร็จคุณต้องละเวลาล้างอะต้องล้างให้สะอาดก็หมายถึงว่านั่นแหละน้ำอุ่นนะคะประคบ กับผ้าเนี่ยเอามาประคบแล้วก็ถูค่อยๆถูเบาๆอย่ากดแรงนะหน้าเป็นอะไรที่บางมากเห็นพี่เหมียวทำแล้วนะแรงมากแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ยอย่าไปทำแรงกับหน้าเรานะคะมันจะมีผลกระทบตามมาทีหลังอะหมายถึงแบบหน้าอาจจะแสบปวดแสบปวดร้อนหรือว่าหน้าอาจจะเป็นแผลขึ้นมาก็ได้เงี้ยถ้าสำหรับคนผิวบางเนาะยังไงนะคะนี่ก็คือเคล็ดลับ3ตัวนี้ที่รัฐใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะนี่3ตัวนี้นะคะทำให้หน้าเนียนแล้วก็ทำให้ คือของแพงเราก็อยากแนะนำเนาะแต่รัฐก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรขวดนี้อยู่ราคาที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเองนะคะรัฐใช้ถูกนะรัฐใช้ตอนนี้รัฐใช้ยี่ห้อแบบไม่แพงมากนะเนี่ยค่ะ 2,000 กว่าบาทรัฐก็ใช้มาเป็นปีละตั้งแต่ที่คุณโรสมารัฐใช้รัฐก็ใช้มาตลอด1ปีกว่าแล้วมันก็โอเคนะแต่แบบน้ำนมอ่ะเนี่ยพอหน้าหนาวแล้วจริงๆผิวรัฐจะต้องแห้งมากทุกคนแห้งแบบก้านเลยแบบเป็นขุยๆอ่ะ แต่ปีนี้รัฐยังไม่เป็นนะเพราะรัฐใช้น้ำมันมะพร้าวช่วยหรือเปล่ารัฐก็ไม่รู้นะคะยังไงนะถ้าใครที่แบบเนี่ยเคล็ดลับของรัฐง่ายๆแค่นี้เองลองทำดูได้นะคะไม่ห่วงนะก็ลองเอาไปทำดูเอาไปใช้ดูนะคะอาจจะ ทำให้ทุกคนแบบเฮ้ยโอเคว่ะหรือว่าแบบเฮ้ยไม่ดีเลยก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะให้มันเข้ากับหน้าเราให้ได้นะยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะกด Subscribe นะคะแล้วก็กด ไลค์ให้รัฐนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ